ว้าว
อะไรเนี่ย
มะม่วงสุก
มะม่วงสุกที่ไหน บักอือ
โอ้ย
<laughs> คือว่ามะม่วง
Action เอาเรียวๆเลย ใส่ผักเข้าสองอัน
อย่า
พอแล้ว
ไม่หอมอ่ะ หนู
นี่ว่าบักอือเอ้ย นี่ว่าบักม่วงสุกก็ใช่ คือยังบักม่วงสุกอีหลีตัวละ
ทำไมมันเป็นสีเหลืองเหมือนมะม่วง
เออ มันฟักทองไงลูก จ้ะ ทิปข่าวทิปข่าว
อร่อย
อร่อยก็กิน
อร่อย
สวัสดีเด้อพี่น้อง มากินแกงเห็ดนำกันครับผม อร่อยไหม
พ่อแม่ก็พูดอร่อยพ่ออร่อยแม่เหรอ
โอ้ เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปซูนกล้อง
อร่อย อย่าไปซูน
เห็นไหม เห็นแม่ไหม โอเค
พ่อ
จ๋า
ไปนะไปแล้ว
เออ ไปนั่งโน่น หนูอยากเห็นเข้ากล้องไหม ไปนั่งกับแม่
เฮ้ยเหมือนผม
ทำดีๆ เอาอันกลมๆน่ะมากิน มันหมดแล้วอันนี้น่ะ มาได้จ้าพี่น้องจ๋า มากินนำกัน
เฮ็ดแก้วจักบาทกันเด้อ เฮ็ดแก้วจำจักบาทกันเด้อ
จ้า
ห้ามกิน ห้ามกิน อย่าเพิ่งกินพ่อหน่อยกำลังเฮ็ดอยู่
เฮ็ดหยัง
อย่าเพิ่งกิน
เป็นหยัง
อย่าเพิ่
มันฮ้อน มันฮ้อน
ง
เพิ่นเย่ถาพ่อเพิ่น
แม่เดี๋ยวให้กินร่องก่อน
บ่
กินอันมาม่าก่อน อันนี้เอาออกมา นี่
ฮ้อน
พ่อจะกินน้ำที่ล่ะ
มันจะคว่ำอยู่เมียติ
มาพี่น้อง สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคน สวัสดีอีกรอบ
สักบาทก็น่า
น้องเนเน่ งัวผู้ใดหรอ
โอ้ย
หน่วยอะพิง
อย่าทุบอย่าทุบ
หนูก็เจ็บกระดาษด้วยหนูไปเอาน้ำ มัน
อืม
น้ำมีอะไรจะไปต้มมาม่า
เดี๋ยวแม่ทำให้
มาแม่ทำให้
เดี๋ยวหนูทำเองหนูไม่กลัวร้อนหรอก
แม่ยังไม่ได้เสียบน้ำเลย
เหรอ
อย่าเพิ่งแกะอย่าเพิ่งแกะ แซ่บตลอดพี่น้อง อืม ว่างดีครับ
มันกินได้นะเนี่ยมันกินได้
อืม เอ้ย กินเป็นถั่ว
กินไม่ได้หรอก
อืม
โอ้ยทิ้งไปเลย จ้าทุกคน ไม่กินเลยไม่ต้องเทน้ำแม่กินเลยไหมไม่ต้องเทน้ำเลยไหม
อืม
ไม่ได้
นี่ค่ะ แม่เลยเห็นเขาเขียนมาม่าด้วย
ฮะ
แล้วเขาก็ปั๊ม มันก็กลายร่างเป็น อะไรก็ไม่รู้ มันก็กลายร่างเป็นสี มันก็กลายร่างออกมา
นี่ เมื่อวานหนูเข้าแถวเหรอ อยู่ใต้ต้นไม้น่ะเหรอ คุณครูพูดอะไร
นักเรียน ฮัลโหล สวัสดีครับครูเรียน อยู่โรงเรียนนะคะ นะครับ สวัสดีครับคุณครูตอนนี้หนูอยู่โรงเรียนแล้วครับ สวัสดีครับคุณครูตอนนี้หนูเรียนแล้วครับ
แซ่บเดียว มันฮ้อน
แกะข้าวก็เหลือ
จะแก่มือเด้อ
ที่แกให้หมดที่ต้มมาม่าให้หมดเลย แม่
อืมฮ้อน
ก็บอกที่เราตัวแล้วเราต้องกินมาม่าให้
ถ้างั้นจะโดนอะไรคะ
จะโดน ไป
โดนแม่ทำอะไรคะ
จะโดนแม่ไป จะโด
ฮ้อนนะพี่น้อง
นไม่กิน
แกงฮ้อนนี่อยู่นี่
จะโดนไม่กินข้าว จะโดนแม่พาไปเซเว่น
แกงมันฮ้อน
แม่แพงหนูจะกินให้มันหมด แม่จะให้หนูกินอะไร
<coughs>
แม่จะให้หนูกินสีอะไร แม่หรือพ่อเลือกจะให้หนูกินสีอะไร
หนูอยากกินสีอะไร
หรือนี้หรือเอาอันนี้
สีเขียว
พ่อ เลือก
อืม
ไม่ใช่แม่เลือก พ่อเลือก
เป็นสีแดง
พ่อไม่สีแดงมันไม่มี
<laughs>
พูดไม่เพราะ
มีสีอะไรมั่ง
มีสีนี้กับสีนี้
สีอะไรล่ะพูดสิ
สีพาสติกอันนี้ก็สีพลาสติก สองชิ้น มีมาม่าด้วย ก็ทำอย่างนี้
มีสีอะไรมั่งน่ะ
มีสีแดง
สีแดงไม่มี
<coughs>
สีมีสีชมพู
วุ่นวายเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ
ไปก่อนนะไปขี้ก่อน ขี้
ไปเลย
ปวดขี้จังตุ้งแฉงตุ้งแฉง
พูดดี
แกล้งเก่งออก
ปวดขี้จากป้านานะเดี๋ยวหนูไปขี้ก่อนนะป้านานะ
โอ้ย ไปห้องน้ำไหมเนาะ แกล้งเก่งลาดไปห้องน้ำไหม
ไป แม่เขาบอกว่าคือเรื่องแม่นะ
ๆเออ
แม่สุดแล้วเรียกแม่นะมา
ปวดท้องจัง
ปวดท้องเหรอ
แม่ปวดท้องมาหาหนูหน่อย แม่ขึ้นบันไดมาหาหนูหน่อย
เออ
คอยเจ็บเหงือกนะ ก็เลย มันถือความร้อนมันเจ็บ มันก็เลยกินข้าวบ่ค่อยแซ่บเท่าไหร่ เจ็บเหงือก
พ่อจ๋า พ่อ
จ๋าจ๋า
ที่ลอยอยากกลับบ้าน
กลับบ้านซ้าย ไอ้สดจะน้ำ พักปัง
บ้านเราอยู่ไหน
อันนี้มันบ้านล้างนะนี่ไม่ใช่บ้านเราหรอก
เป็นยัง
มันถือเหงือกแล้วมันเจ็บ มันก็เลยเฮ็ดให้กินข้าวบ่แซ่บ
เป็นบ้านล้าง
แต่ว่าปากหิวอยู่
แม่คนหนูเห็นไหม แม่สุดแล้วอยาก
อืม อยากกินป่ะใช่ป่ะพี่น้อง อิ่มแล้วกันหน่อย ฮะ เก็บเหงือก ไปแปรงเลยลูก
ฮ้อนก็ฮ้อนเพื่อเด้อ
เอานั่งแปรงตรงนี้ก็ได้มันร้อนเอา นะ จุ่มจุ่มจุ่มน้ำ
ขาหมู
ไปเก็บแขวคอยเก็บเหงือก นั่งแปรงแปรง แปรงดีๆ
ผักตำ
บันนี้เฮ็ดมันถือแขววันนี้เก็บถึงอย่างเก็บ แปรงออกให้ดีลูก
ชอบ
เออ เออเออเออ
หนูยังไม่ได้เขียนได้เลย
โอ้ยเก่ง
ลูกก็อ้วนอัว
ดูมันจริงๆด้วย
อะไรนะ
โดเรมอนจริงๆด้วย
โดเรมอนอยู่ไหนลูก
นั่น
เออ
ผ้าพอสีแดง
เออโอ้ยโดเรมอนเออสีแดง อ๋อคือหัวเป็นโดเรมอน โดเรมอนจริงๆด้วยมัน อันนี้อย่างอ้อนี่กับโดเรมอนคือกันนั่นน่ะ
ฮ้อน
เอานั่งแปลงอยู่หันละ
หนูยังไม่ได้เล่นตัวเลย
เอาไหม เอาโต๊ะไหม เอา ลุกขึ้น เอานั่งแปลงแปลงดีๆ
มื้ออื่นไปโรงเรียนอีกมื้อหนึ่งก็หยุดอีกอ่ะ ครูเพิ่นไปประชุมตั่น
ไปเฮ็ดงานซะ ไปพี่น้อง เฮียแตกเฮียแตน จักล้างมือบ่ล้างมือ
ล้าง
เดี๋ยว
เอามา
มันขาวไหม
ขาวขาวขาวแปรงดีๆเออจะแปรงฟัน
ให้หนู พ่อให้หนูดู